Fünfzig.
ไปซื้อกระเป๋าเดินทาง พี่น้อง ขับรถหลงทาง ขากลับขับรถ คนอิสราเอล
No.
คนที่นี่ได้แต่ขับรถหลงทางนะเออ พออยู่เมืองไทย ไปตอกซอกซอยไหนก็ได้ ฉันไม่หลง แต่พอมาอยู่เมืองตัวเอง ขับรถหลงทางไปซอยทางตันขากลับ
So egal.
<laughs> ไปหาซื้อกระเป๋าเดินทางหาซื้อยากมาก อ่า นะ มันไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยเรานี่เข้าห้างก็เจอเต็มเลยนะกระเป๋าเดินทาง Koffer Ich so Koffer aber Österreich nicht gleich Thailand Thailand so viel Koffer
Ja.
อุ่นเฮีย ไปหาที่ไหนก็ไม่ได้เพราะหน้าหนาวมาเนี่ย มันหาซื้อกระเป๋าเดินทางยากมากเลย ตอนหน้าแล้งอะมีขายเยอะเยอะนะตอนนี้กำลังได้ละ มันมีมันมีเป็นแบบกระเป๋าแบบมันไม่ดูแล้วมันไม่ค่อยคงทนอะต้องหาซื้อกระเป๋าแบบที่มันเป็น กระเป๋า
Wow, wow.
อ่า ที่มันเป็นพลาสติกเป็นอะไรเงี้ยนะคะเวลาแบบเขาโยนอะไรมันจะได้ไม่แตกไม่พังง่าย ถ้าเป็นกระเป๋าผ้าน่ะ ใช้ไม่นานหรอกสองสามครั้งมันก็แตกละเพราะว่าขึ้นเครื่องลงเครื่องอ่ะเขาจะแม่มาจับวางทีละชิ้นสองชิ้นหรอกพี่น้องเขาโยนเอานะโยนขึ้นสายพาน <laughs> เวลาเขาจับเรียงเขาก็จะโยนโยนตุ้มตุ้มตุ้มลงมาพี่น้องนะก็ก็ได้มาเรียบร้อยเท่าไหร่นะสี่สิบเก้ายูโรเนาะ
Ja.
Koffer
Ja.
วันนี้นะเข้าห้างนะอู้ย
eins vierundsechzig gut Leute.
คืออะไร โทรศัพท์มันดังอะเตือนอะสัญญาณอะเตือนภัยน้ำท่วมฝนตกน้ำท่วมอะไรเงี้ยคือดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดอะทุกเครื่องเลยอะ
Oh,
โทรศัพท์ทุกเครื่องเป็นทุกเครื่องเลยนะมันจะมีเหมือนเขาอัตโนมัติมันดังเองเลยพี่น้องลั่นห้างเลยนะวันนี้นี่เหมือนเหมือนอะไรเตือนฉุกเฉินอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็โอ้คนเยอะนะตำรวจก็เดินตรวจตรานี่แบบยั่วเยี้ยไปหมดอะเพราะว่าเออผิดสังเกตนะวันเนี้ยทุกทีไปห้างนี่ไม่เคยเห็นมีนะคะวันเนี้ยโอ้โหมีแบบตำรวจเดินตรวจนะคะตรวจอ่าตราอะไรเงี้ยเพราะว่าคนมันเยอะคิดดูอะที่จอดรถอะเต็มอะในห้างอะพี่น้องนะคะรวย <laughs> นะเฉพาะไปซื้อรองเท้านี่แทบทุกคนเลยรองเท้าเนี่ยซื้อรองเท้านะ
Bleibst, wo du bist.
เดี๋ยว
Bleib stopp, dann stopp.
<laughs>